จะได้แต่บ่มีข้าวปุ้นเนาะ
อ้าวแม่น้ำเดี๋ยวเราสิยุบขึ้นมา
อืม พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ กิน แบบนี้ข้าวปุ้นมาเลย
อันนี้ เข้าแล้วแม่นี่ค่ะ
มาทุกคนมาเกียมตำมะฮุ่งพี่น้อง ตำมะฮุ่งยามค่ำๆแบบนี้เลย ทางหลายหมู่กินยามเที่ยงเพิ่นกินยามค่ำๆกำลังซอยแล้ว แผนกซอยแผนกตำเด้อทุกคนอ่ะคอยเป็นแผนกซอย มันหลายแผนกนี่ผู้ใดตำแซ่บก็ ต้องได้มาตำ มันอีกได้มีอีกคนหนึ่งที่เป็นว่าล้างผัก แบ่งหน้าที่กันคักขนาดเลย อันนี้จักแผนกเห็นยังแผนกนางขากินอันนี้ อันนี้แผนกเห็ดยังเกาะอันนี้ โอ้ตาย <laughs> เห็ดปืนว่าสั่น ทางนั้นล้างผัก ล้างละลายน้ำเด้อจ้า ซองน้ำเด้อ อันนี้ผู้ล้างผัก โอ้ยล้างผักกับบ่เงะบ่งะมันออกเนาะอันนี้เนาะ ขี้ดินและสิมาอยู่ในนี่นะ ซองน้ำเด้อ แต่ละคน อันนี้แผนกยังอันนี้ <laughs> มีครบได้แต่ละมือกับแบบนี้แหละทุกคนเต็มปึ้งอยู่นี่แหละ คน ชุดท้ายกับบ่มีเจ้าของคือเก่า นัว น้ำตาลมะพริกกับสีใส่ลายนี่เด้อทุกคนเพราะว่า สีอยาก ง่วงๆนอนหั้นนะอาศัยเผ็ดๆคือสีสวง อืม กะปิ มื้อนี้ขาดมักเล่นเด้อทุกคนเด้อบ่มีมักเล่น ก็เลยเอาเท่าที่มี จะได้บ่มีปลาแดกตอนนะทุกคน มีอยู่แต่แบบมันเป็นปลาแดกปลาซิวนะ อืม เออ
นะกินมันก็เป็นค่ะจังน้อยสินะเด้อ
อืมลุยมันเลย เอออ่าตำแห้งๆเลย
หึ
อืมโอ้เป็นแต่แซ่บเถอะ ข้อยมักแบบกินแบบน้ำดำๆน่ะนะก่อน สามสี่โมงยังกินส้มอยู่ ชิมได้ไหมบัดนี้ อืมกูตำบ่บ่ชิมมาขอสิชิม เป็นจังไดบ่
อีกคือโดน
เป็นยังไงขาดตัวใดปะ บ่สมบ่ ตำจนตอนมันสิหมุนละ ตั้งแต่ซีม
อืมได้บ่ปะเนี่ยซีมัน
ซีมมึงดูหาเจ้าไหมคอยตื่มมันนั่นตื่มน้ำตาลใหม่
เป็นตาแซ่บอ่ะ แบบจาง
อืมไปจะกิน
ยัง
เขาสิว่าตำหมูหุงกันยังเด้เซลๆอยู่นะพอแล้วเบิดแหละ
อ๋อ
จะได้แต่บ่มีข้าวปุ้นเนาะ
อ้าวแม่น้ำเดี๋ยวเราสิยกขึ้นมา
อืม พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ
มันทุก โอ้ยพี่น่าพุ่น
เบิ่งชุมถ่ากิน มาเด้อมาเด้อพร้อมเสิร์ฟเด้อ ตำหมูหุงยำค่ำ มายุบเบิ่งดู
เขาสิไปยิบสิเขาซื้อตีนมันมา
เขาผักกินกับแซ่บๆนะ
หิมะหิมะบัดนี้
ก็จะเห็ดยังอยู่ค่ะ
เตะบ้าน
เขาติบานบ่
ก็หอยสองก็หอยติดยาตกรอบ
นี่
อ้าวแม่น้ำขึ้นมา
แซ่บบ่เสือ
ครับ
แซ่บ
มันเคยเลย
แซ่บแซ่บ เป็นแบบนี้กระปุ่นมาเลย
เอานี่ เข้าแล้วแม่นี่ค่ะ
อีกแล้ว
อิ่มแล้วลงอยู่ล่างไหมไป